Trade-in Program เริ่มแล้ววันนี้ที่ Benz BKK บางนา
รับเทิร์นรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ พร้อมบริการอำนวยความสะดวกระดับ ห้า ดาว
ให้ราคาที่คุณพอใจเพื่อให้คุณเปลี่ยนเป็นรถ Mercedes-Benz คันใหม่ได้ในราคาสุดพิเศษ
สำหรับ Mercedes-Benz C สามห้าศูนย์ e AMG Dynamic หรือ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ D AMG Line รับส่วนลดพิเศษสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อคัน
เทรดอินกับเรารวดเร็วปลอดภัย เพราะเรามีเจ้าหน้าที่ชำนาญการเฉพาะทาง มั่นใจได้เพราะเราเป็นโชว์รูมมาตรฐาน Mercedes-Benz ให้บริการครบวงจร ซื้อขายซ่อมครบจบในที่เดียว
Benz BKK Group บางนา Mercedes-Benz Experience Center ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย